หยดสุดท้ายขอขอบพระคุณครับ
กันนะครับเป็นคู่เอกในช่วงแรกครับ แคนชัยก็เป็นฝ่ายค่อนข้างสูสีครับ สิบห้าย่างสิบหกครับ เดี๋ยวดูครับจะใช้
นัดใหญ่ครับ ในภาคอีสานแสงนะครับ อดีตอาคารพละศึกษามหาวิทยากัปปิตันเลยครับเพชรนิรันดร์ลาดครับแอปพลิเคชันพายทีวีถ่ายทอดสดนะครับ
โอ้ย มือล้างตาได้หรือเปล่ามาซ้ายโอ้โห ดูครับ ทุกวันวันสัปดาห์แบบนี้นะครับอุ้ย มอบต้องขอขอบพระคุณครับขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาวีซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยออกไซด์และรางวัล หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางรับไปถึง สามหมื่น บาทผู้บาดเจ็บจากแผลแตกเข็มละห้า
อ่ะไม่ต้องห่วงนะครับน้องๆนักมวยบนเวทีเนี่ยทำหน้าที่เต็มที่เลยครับ เกมเนี่ยอย่างกดดันนะครับพยายามจะอ้วนออกมาครับแหมต่อยหมัดระหว่างแข้งครับทางด้านแคนชัย ทัดครับนี่ฮะแหมตีเข่าวงใน ขึ้นคอด้วยครับ ปลายหน้าแล้ว
ชัยนี่ก็ซ้ายจากศรีสะเกษครับโอ้ยมีฮุกแม่โดนแข้งขวาสกัดทัดทัดแข้งขวาครับอ้าวเตะมาหมัดคืนไปครับ
ดู โอ้ยออกอาวุธงานดีๆครับน้องๆนักชก
อีกสี่ท่าครับ อันนี้นี่โดนแข้งไปพอสมควรนะครับอยู่วงนอกเลยพยายามจะเน้นความเร็วสู้ครับนี่ครับ กลับมาแล้วแม่ในพยายามจะคุมเกมด้วยวงนอก
มันนวดสมุนไพรต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็น ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือว่าที่ไลน์ แอท ทีวี เก้าเก้าเก้า
ขยับเดินต่อมาครับอาแข้งซ้าย มีตัดล่างครับทัดโอ้ยนี่ครับฝีมือเนี่ย หลุดหลวม ให้แคนชัยเนี่ยเดินใกล้ๆทัดถือว่าออกแข้งได้เนี่ยฮะขวานี่อยู่นอกเนี่ยแม่ขวาล่อโจมตีเลยครับ มาอีกอ้าววงใน
อ่า ต้องเจาะให้ได้เจาะให้ได้ครับอ่าแหมจะรอไม่ได้นะครับแคนชัยเตะขวาต่อยขวากับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับอ่าเริ่มเริ่มจะแรงขึ้นมา
กลางเวที แหวกเกี่ยวแล้วก็โยนเข่าซ้ายซ้ายซ้ายแขนโอ้โหนี่ครับสลับขาเสียบครับเจ้าทัศน์
ก็ต้องต่อยให้ต่อเนื่องครับใบหน้าสลับลำตัวเห็นช่องนะครับจังหวะต่อยหมัดเนี่ย เนี่ยครับเริ่มจะส่งความนอนครับ ห้าหมื่น บาท อาจจะแตกครับนี่ครับแข้งมา
หลักซ้ายมาเตะซ้าย แล้ว
สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือว่าที่ไลน์ แอท ทีวี เก้าเก้าเก้าท่านใดที่มีปัญหาผิวแห้งคันแพ้อุ้ยแพ้ข้าวใช้สบู่สุกสกินสั่งซื้อโทรศูนย์ สอง ศูนย์หรือว่าที่ไลน์ แอท ทีวี เก้าเก้าเก้าขอขอบพระคุณครับ
งัดของแข็งครับเพราะเดินไม่ติดเนี่ยทัดได้โอกาสไล่ลำเลยครับโดยเฉพาะแข้งกลับมา ชนแบบ
เยอะเอาออกออกได้ไม่ได้ออกได้ไม่ได้ วงในรวบไว้ขวางไว้ยกได้ไหมยกได้ไหมตี
ครับอ่านี่ครับกำปั้นเบิกล่องนำเข้าไปก่อนนายแม่ทัดชิงยัดเข้าไปก่อนครับโอ้โห
กองเชียร์ด้วยนะครับมาแต่ละทีเนี่ยเฮดังเหลือเกินครับ
ปานเหมือนเหี่ยวเหี่ยวอะครับแคนชัย อ่าโดนหมัดจิ้มอ่าคราวนี้เดินกะเอาเอาให้
ผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากาต่ายขอบคุณ จี เอส วี มวยไทยครับสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินพร้อมด้วยอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายส่งเสริม
คาดคิดเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ โอ้แต่หมัดเมื่อสักครู่นี้ทำให้ทัด มีสติเลยครับดูครับโอ้ ต่อยแล้วไม่ติดประมาท
ทัช ว.วัฒนสุพงษ์เน่ผู้ชนะครับโอ้โหอาจารย์ไพฑูรย์กบกลางชูมือให้